สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมและก็รับฟังรายการ วิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับซึ่งชื่อรายการของผมก็คืออุทยานคนดีก็จะเป็นการนำเสนอและก็พูดถึงในวิถีปฏิบัติของพวกเราทุกๆคนในแนวปฏิบัติของพวกเราทุกๆคนในเรื่องการแสดงออกของพวกเราทุกคนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพูดในภาพรวมที่เป็นชีวิตประจำวันนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญอยู่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินชีวิตอยู่นั่นเองในช่วงนี้นะครับของอุทยานคนดีเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของบุคลิกภาพนะครับของคนที่เป็นผู้ศรัทธาว่าเราจะต้อง ปฏิบัติตัวยังไงให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสมและก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีที่สำคัญให้ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่คนมองแล้วนี่คืออิสลามครับนี่คือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เอาอิสลามมาปฏิบัติซึ่งก็ต้องให้พวกเราทุกคนในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาแหละครับเอาอิสลามไปสู่ไปสู่ภาพไปสู่สายตาของคนรอบข้างนะครับใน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 ภาคที่มันเป็นการปฏิบัติจากตัวเรานั่นเองวันนี้คงจะต่อเนื่องจากครั้งก่อนๆนะครับเพราะบอกแล้วว่าในเรื่องของบุคลิกภาพผู้ศรัทธาเป็นเรื่องหลักที่เรากำลังพูดถึงอยู่แล้วก็มีหลายประเด็นหลายหัวข้อล่าสุดในครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องของสำ สำนึก สำนึกผิดบ่อยๆแล้วก็ตรวจสอบตัวเราเองเพื่อจะได้นำมาซึ่งการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของเราให้ดีขึ้น วันนี้จะพูดถึงเรื่องของต้องเป็นผู้ที่เผยแพร่ที่ดีด้วย ต้องเป็นนักดาอีที่ดีจะต้องเป็นคนที่ให้ความรู้ในเรื่องราวของศาสนากับกับกับคนรอบข้าง ต้องอย่าลืมว่า หน้าที่นะครับของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ย ของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเรามีเรามีหน้าที่ถ้าคิดกันง่ายๆคือสองอย่างหนึ่งหน้าที่แห่งการศึกษาเรื่องราวของศาสนา และหน้าที่ของการเผยแผ่เรื่องราวของศาสนานั่นหมายถึงต้องเรียนเพื่อให้รู้และปฏิบัติด้วยตัวเราเองแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นไปสอนไปไปสอนไปส่งต่อ เพราะฉะนั้นคนที่คนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยต้องเป็นทั้งทั้งมุอัลลิมและมุตะอัลลิมเป็นมุตะอัลลิมก็คือเป็นนักเรียนเป็นมุอัลลิมก็คือเป็นครูผู้สอน ไปศึกษาหาความรู้ ถือว่าเป็นหน้าที่เลยนะ การเรียนหนังสือเนี่ยเป็นหน้าที่นะครับเป็นเป็นเป็นฟัรดูอัยน์นะครับเป็นฟัรดูอัยน์ ฟัรดูอัยน์ก็คือความจำเป็นรายบุคคลนั่นหมายถึงแต่ละคนต้องปฏิบัติแต่ละแต่ละคนต้องทำด้วยกับตัวของเราเองอย่างเช่นการอ่านอัลกุรอานการศึกษา ในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานถือเป็นฟัรดูอัยน์นะครับการละหมาดเป็นฟัรดูอัยน์ก็คือใครทำคนนั้นได้ไปใครไม่ทำต้องรับผิดชอบตัวเราเองแต่ฟัรดูกิฟายะห์เนี่ยก็คือบางส่วนทำบางส่วนที่เหลือก็ถือว่าหมดอามานะห์หรือว่าหมดหน้าที่ตรงนี้ไปแต่แน่นอนว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนซึ่งการศึกษาเนี่ยแน่นอนครับรากฐานเลยก็คือศึกษาในเรื่องราวของศาสนา ต้องเน้นย้ำก่อนว่าตั้งแต่เราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยก็จะเห็นว่าที่บ้านพ่อแม่เรานะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ดูแลเราผู้ปกครองเราเนี่ยส่งไปเรียนแล้วกุรอาน ไปเรียนกุรอานไปเรียนฟัรดูอัยน์นะไปท่องอะลิฟบาตานะถูกครูตีบ้างอะไรบ้างนะครับก็อย่าอย่าอย่าไปซีเรียสนะครับพี่น้องอย่าไปซีเรียสนะวันนี้เนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่แล้วส่งลูกส่งหลานไปเรียนครูตีมาบ้างอะไรมาบ้างอย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะไม่ต้องไปทะเลาะกับครูเขานะฮะไม่ต้องไปท้าตีท้าต่อยกับครูเขาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาเห็นว่าการศึกษาเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการลงทุนเรื่องของความอดทน และมันจะซึมซับและมันจะ แล้วมันจะมันจะเป็นความรู้ที่มั่นคงนะครับยกตัวอย่างสมัยพวกเราเด็กๆกันอยู่เนี่ยแล้วก็ถูกตีถูกอะไรบ้างแล้ววันนี้เนี่ยถามว่าทุกคนที่ได้อ่านกุรอานเป็นนมาซเป็นเนี่ยมีใครไม่ถูกตีบ้าง มีใครบ้างโดนกันทั้งนั้นแหละครับดังนั้น ให้ให้คิดว่ามันมันคือมันคือ ประสบการณ์หนึ่งที่จะทำให้เขานั้นเข้มแข็งในเรื่องราวของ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 ศาสนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยสำคัญแล้วแหละยังไงก็ต้องต้องให้มีการเรียนการสอนโดยเฉพาะเรื่องราวของการอ่านอัลกุรอานอัลกุรอานนี่มันต้องอ่านให้ได้นะเพราะถ้าอ่านกุรอานไม่ได้ปัญหามันจะตามมาอีกเพียบเลยครับปัญหาตามมาอีกเยอะแยะเลยอ่านกุรอานไม่ได้อ่านดุอาก็ไม่เป็นอ่านกุรอานไม่ได้นมาซจะอ่านยังไงล่ะ ก็อ่านไม่ได้อีกนะและถึงว่าสมมุติว่าอ่านกุรอานไม่ได้แต่นมาซพอจะอ่านได้ถ้าอ่านได้มันก็ไม่ชัดไง มันก็ไม่ชัดมันก็ออกตัวไม่ถูกต้องมัครอดเสียงที่จะใช้ในการออกก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวอักษรแบบนี้ยังไงนั้นถึงบอกว่าต้องเรียนกุรอาน แล้วก็การเรียนกุรอานเนี่ยมันมันมันเป็นการเรียนที่ที่ที่ได้ผลบุญนะครับเรียนได้บุญสอนได้บุญแต่ละอักษรมีผลบุญนบีประกันไว้ให้ทั้งหมดเลยเพราะนั้นต้องศึกษาในเรื่องราวของของอัลกุรอานกันให้เยอะๆนะครับเมื่อเรามีความรู้เราศึกษามาวันนี้เราเป็นผู้ที่ให้ความรู้ได้แล้วเพราะบอกแล้วว่าลักษณะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาคือเป็นได้ทั้งผู้เรียนและก็ผู้ที่สอนด้วยผู้เรียนก็คือเรียนในสิ่งที่เราไม่รู้พอรู้แล้วก็สอนในสิ่งที่เรารู้นั่นแหละครับแต่ว่าในการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องราวเดียวไม่ได้มีแค่กุรอานอย่างเดียวมีเรื่องราวอื่นอีกตั้งมากมายพอเรียนรู้ผ่านมาแล้วเราก็ต้องสอนต้องบอกต่อนี่คือลักษณะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วเรา จะไม่มีความคิดที่ว่า เรากลัวว่าไอ้สิ่งที่เราไปสอนหรือไปบอกกับคนอื่นแล้วเขาทำได้ดีกว่าเรา แล้วแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการที่ จะได้รับคุณงามความดีอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเห็นแก่ตัวนะคิดอย่างนั้นถือว่าขาดทุนเลยทีเดียวเพราะอะไรอ่ะเพราะถ้าหากว่า คนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียนรู้ไปจากเราจะเล่นเรื่องของศาสนาเรื่องเรื่องของดุนยาก็แล้วแต่แล้วปรากฏว่าเขาทำได้ดีกว่าเราเขาทำได้ดีกว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทำได้ดีกว่าเราแล้วเรา เราเราจะด้อยค่าลงไปเปล่าเลย นะไอ้ส่วนเขาทำได้ก็ทำไป แต่ไอ้สิ่งที่เราได้แน่ๆคืออะไร คือผลจากการที่เขาทำนั่นแหละมันก็คืออิลมุนยุนตะฟะอุบิฮีนั่นเองมันคือความรู้ที่ยังประโยชน์ที่วันนี้เราเอาไปสอนต่อแล้วปรากฏว่าคนเขาเอาไปใช้ประโยชน์เขาไปต่อยอดเขาเอาไปสอนต่อได้อะไรได้เราก็ได้ผลบุญจากตรงนั้นด้วยนะครับอย่าไปเกิดความรู้สึกว่า ถ้า เราสอนแล้วเขาทำเหมือนที่เราสอนเรา เสียโอกาสเราจะไม่ได้บุญไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าผู้ที่ให้เนี่ยเขาทรงกว้างขวางครับทรงให้แบบไม่ไม่ไม่จำกัดอยู่แล้วถ้าหากว่าเราครบเงื่อนไขที่พระองค์ได้ตั้งเอาไว้เพราะนั้น ให้เราได้เปิดใจกว้างตรงนี้และอย่าไปปกปิดวิชาความรู้นะครับมีความรู้อะไรปล่อยให้หมดเลยครับสอนไปเลยนะครับไม่ต้องไปกักไว้อย่าไปปกปิดวิชาความรู้และอย่าไปตีค่าเป็นเงินเป็นทองนะครับ อย่าไปแลกเปลี่ยนด้วยปัจจัยอันเล็กน้อยเพราะท่านจะได้แค่ปัจจัยและท่านจะไม่ได้ผลบุญก็ในเมื่อเราเลือกที่จะเอาเอาปัจจัยมันนั้นผลบุญก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมันจึงกำหนดเป็นกฎเกณฑ์มาไม่ได้ว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ในเรื่องของค่าตอบแทนเพราะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนให้เอง จะให้ผลบุญเองเพราะฉะนั้นเวลาเราทำด้วยอิคลาสด้วยใจที่บริสุทธิ์เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วทำให้เรานั้นมีความสุขกับการปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการดะวะห์เนี่ยถือเป็นหน้าที่ การทำหน้าที่ในการให้ความรู้ถือเป็นหน้าที่และไม่ใช่หน้าที่ของเฉพาะ โต๊ะครูนะครับหรือนักวิชาการแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เป็นผู้ศรัทธานั่นเองคนที่เป็นผู้ศรัทธาสามารถที่จะให้ความรู้สามารถที่จะให้ข้อมูลในเรื่องราวของศาสนากับคนรอบข้างได้ครับ บัลลิกูอันนีวะลาอายะตัน อายะอัลกุรอานที่อัลลอฮ์เอามาบอก อ่าอายะอ่าอ่าอันนี้เป็นหะดีษนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเอามามาพูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราว่าจงเผยแผ่ออกไปจากฉันจงสอนออกไปจากฉันแม้ว่าท่านจะรู้เพียงหนึ่งอายะก็ตาม นั่นหมายถึงว่า เรามีความรู้แค่ไหนเนี่ยเราเอาสิ่งที่เรารู้นั่นแหละเอาสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วมันตกผลึกแล้วเรามั่นใจว่ามันถูกต้อง เอาไปสอนต่อเลย เอาไปบอกต่อเลยเราต้องปฏิบัติด้วยนะครับไม่เอาแบบว่า ไม่เอาแบบทำตัวเป็นเทียนนะ นะให้แสงสว่างกับคนรอบข้างทุกคนได้รับประโยชน์แต่ปรากฏว่ามันเผาตัวมันเองหมายถึงเราไปสอนไปบอกคนนู้นคนนี้เขาเอาไปทำเกิดประโยชน์หมดเลยแต่ปรากฏว่าเราไม่ทำไม่เอาแบบนั้นนะครับเราจะต้องเป็นคนที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรียนรู้มาแล้วก็สอนต่อในสิ่งเหล่านั้นให้กับคนรอบข้างและเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็รูปแบบหรือว่าแนวทางในการดะวะห์เนี่ยมันก็มีรูปแบบที่ที่ท่านนบีนั้นได้สอนเอาไว้เพราะนั้นคนที่จะให้ความรู้ในเรื่องราวของอิสลามกับคนรอบข้างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงอุสลูบุดดะวะห์ด้วยนั่นเอง ก็คือแนวทางหรือวิธีการในการที่จะได้เชิญชวนคนรอบข้างก็ต้องรู้นั่นเองว่าเราจะไปคุยกับใคร จะไปคุยกับใคร จะไปคุยกับคนอายุเยอะอายุน้อยอายุเท่ากันเป็นมุสลิมไม่ใช่มุสลิมเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเราเนี่ยคือข้อมูลที่เราจะต้องรู้เพื่อที่จะได้ไปคุยกับเขารู้เรื่อง จะได้ไปไปพูดกับเขาตามระดับสติปัญญาที่เขาพึงจะเข้าใจได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปพูดกับคนทุกคนในระดับ ทุกระดับในในประโยคเดียวกันในวิธีการเดียวกันเป็นไปไม่ได้หรอกครับจะพี่น้องท่านใดที่เป็นครูก็ลองดูนะฮะถามว่าเราสอนเด็กเล็กๆเนี่ย เราก็ต้องเหมือนกับเราก็ต้องสนุกไปกับเขาคือคือต้องลิงไปกับเขาเพื่อให้เขาสนใจให้เขา ใส่ใจในสิ่งที่เราสอนก็ไอเด็กที่โตมา เราจะไปลิงแบบนี้ก็ไม่ได้มันจะก็จะดูไม่เรียบร้อยหรือถ้าโตไปเป็นผู้ใหญ่หรือคุยกับผู้กับคนที่มีอายุมากๆเนี่ยเราจะไป ออกท่าออกทางเหมือนกับที่สอนเด็กอนุบาลมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าฮิกมะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกใช้มีคำสั่งจากอัลลอฮ์นะครับว่าอุดออิลาซาบีลิร็อบบิกะบินฮิกมะห์ เรียกร้องเชิญชวนสู่พระเจ้าของเจ้าด้วยฮิกมะห์ ฮิกมะห์เนี่ยเราก็แปลได้หลากหลายแหละครับวิทยาปัญญาวิธีการหลักการเหตุผลแนวทางกุศโลบายได้ทั้งหมดแหละครับก็คือสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ในการพูดกับคนที่เราต้องการให้เขาเข้าใจเรื่องราวของศาสนา จะคุยกับเขายังไงนั่นแหละจะบอกเขายังไงจะทำให้เขาเข้าใจยังไง เหมือนกับตัวอย่างของท่านฮัสซันฮุเซน ที่แสดงท่าของการอ่านละหมาดให้กับชายแก่ได้เห็นชายชราได้เห็นว่านี่คือวิธีการอ่านละหมาดที่ถูกต้อง เขาไม่ได้ยุ่งกับคนข้างๆเลยฮะเขาคุยกันสองพี่น้อง คุยกันสองพี่น้องเขาท่านฮัสซันฮุเซนในวัยเด็ก ซึ่งแน่นอนนี่คือหลานนบีนะครับในวัยเด็กที่เห็นคนข้างๆชายชราเนี่ยอาบน้ำละหมาดไม่ถูกพี่ก็เลยต้องการจะสอนน้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีการอาบน้ำละหมาดซึ่งแน่นอนฮะคนข้างๆซึ่งอายุมากกว่าก็ต้องนั่งมองด้วยแหละนั่งมองแต่ว่าเวลาเห็นวิธีการในการอาบน้ำละหมาดที่มันสมบูรณ์แล้วก็เกิดความรู้สึกโดยอัตโนมัติว่าโอ้ตัวเองยังทำแบบบกพร่องอยู่ นี่คือวิธีการสอน อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งบอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปบอกกับเขาตรงๆก็ได้เพราะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าฮิกมะห์ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆกับการที่เราจะนำมาใช้กับคนที่อยู่ในสังคมบ้านเราในสังคมไทยเพราะในสังคมไทยเนี่ยเอ่ออะไรก็ตามที่มันตรงจนเกินไปเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกยอมรับ ถูกนะครับไม่ใช่ไม่ถูกแต่ว่าความเป็นคนไทยต้องยอมรับว่าความเป็นคนไทยไปว่ากันตรงๆเนี่ยบางทีเขารับไม่ได้ บางทีเขายอมรับไม่ได้ เพราะนั้นมันก็จะเลยต้องมีวิธีการที่อาจจะต้องอ้อมๆบ้างหรืออาจจะมีอะไรบ้างนะครับเพราะอะไรครับให้เราเนียดอย่างนี้ว่าเราเนียดเพื่อการเปลี่ยนแปลง เราเนียดเพื่อที่จะ ให้เขานั้นได้ได้ได้มาพัฒนาตัวเอง ด้วยกับสิ่งที่ถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะทำให้วิธีการที่เราสื่อออกไปเนี่ยเป็นวิธีการที่ถูกยอมรับนั่นเองเพราะนั้นฮิกมะห์ตรงนี้สำคัญที่เราจะทำให้คนรอบข้างเขาเข้าใจเรื่องราวของศาสนาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่คุยกับเด็กคุยกับคนที่เป็นมุสลิมไม่ใช่มุสลิมพูดยังไงให้เขายอมรับพูดยังไงให้เขา ยึดมั่นต่อหลักการของอิสลามยอมรับในหลักการของอิสลาม แน่นอนครับพอไปดูรูปแบบของนบีนบีก็ทำไว้หลากหลายเลยทีเดียวบรรดาซอฮาบะห์ก็เป็นแบบอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเรายิ่งถ้าหากว่าเราต้องคุยกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็จะต้องคุยในลักษณะที่ไม่ไปดูหมิ่นดูแคลนความเชื่อของเขาซึ่งพอมาดูในหลักการของเราเองก็กำหนดว่าอย่างนั้นอย่าไปด่าพระเจ้าเขาไปว่าพระเจ้าเขาไม่ได้เพราะมันจะเป็นเหตุทำให้เขากลับมาด่าอัลลอฮ์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการซึ่งเราจะต้อง เอ่อจะต้องรู้ในการปฏิบัติด้วยเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเคร่งขนาดไหนก็แล้วแต่เราจะเคร่งครัดขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะบ้าระห่ำตะพึดตะพือไม่ใช่นะครับเราจะไปบอกของเอ่อความเชื่อของคนอื่นเขาเป็นความเชื่อที่ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ครับ มันมีวิธีการก็คือว่าเราจะบอกว่าของเราดียังไงเนี่ยบอกได้เลยครับเหมือนกันเช่นกันเขาจะบอกว่าของเขาดียังไงก็สิทธิ์ของเขาอีกเหมือนกัน เราจะบอกว่าเราดียังไงเนี่ยเราพูดไปเลยครับแต่เวลาเราต้องอยู่ในสังคมที่มันพหุวัฒนธรรมวันนี้ขออนุญาตใช้คำพูดที่เป็นศัพท์ที่เขาใช้กันหน่อยนะก็หมายถึงว่าวัฒนธรรมที่มันหลากหลายเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในการในกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดในการอยู่ร่วมกันด้วยก็คือต้องไม่พาดพิงพิงเขามาต้องแต่เราพูดของเราเนี่ยได้เลยครับอิสลามเป็นยังไงว่าไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าไปเลยฮะ เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าเราเพราะอะไรเพราะละกุ้มดีหนูกุ้มวาลียดินของใครก็ของมันสิครับไม่เกี่ยวกันเพราะนั้นฮิกมะห์ถึงบอกว่าการดะวะห์การเชิญชวน ฮิกมะห์เป็นสิ่งสำคัญวันเมาอิซอตินฮะซานะตีและก็จะต้องมีข้อตักเตือนที่ดีด้วยข้อตักเตือนที่ดีคำพูดที่เราจะเอามาใช้ตัวอย่างที่เราจะหยิบยกมามันจะต้องเป็นตัวอย่างที่ที่เขาสามารถเห็นภาพได้สามารถจับต้องได้สามารถเข้าใจได้ไม่ใช่เป็นตัวอย่างซึ่งจินตนาการไปก็ไม่ถึง ของที่จินตนาการไปไม่ถึงเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ยากครับ ขนาดว่าสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ในสวนสวรรค์เนี่ย พระองค์ยังเอาสิ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามาพูดถึงเพื่อให้เราได้จินตนาการได้แต่ถ้าว่าถ้ายกในสิ่งที่เราจินตนาการไม่ได้ใครจะเข้าใจ อัลลอฮ์บอกตัจรีมินตะติฮันอันฮาร์มีแม่น้ำไหลสายอยู่ไหลผ่านอยู่เบื้องล่างเราก็จินตนาการได้ว่าเวลาเราเข้าสวนเวลาเราไปสวนสาธารณะเวลาเรามีสวนของเราเองมีต้นไม้เยอะๆมีแม่น้ำมีสารพัด ต้นไม้มีสารพัดสัตว์ให้เราได้ได้เห็นเนี่ยมันคือความสบายใจมันคือความเขียวขจีมันคือความสวยงามมันคือความสุขเนี่ยเราก็จินตนาการได้แต่แน่นอนครับในลักษณะของสวรรค์เนี่ยมาลาไอนุนรออัตวะวะลาอุซุนุนซามิอัตวะลาคอตรุนอาลากันบิบะชรหมายถึงว่าตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินไอ้คิด ไม่มีใครเคยคิดถึงว่าสภาพจะเป็นยังไงเพราะนั้นหมายความว่าไอ้สิ่งที่มันถูกกล่าวเอาไว้และให้เราจินตนาการเนี่ยโอ้เราคูณคูณเป็นล้านๆเท่าไปได้เลยครับว่ามันมันดีกว่านั้นแน่นอนแต่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องให้เราได้ได้เข้าถึงบ้างนี่คือนี่คือตัวอย่างที่บอกแล้วว่าต้องเมาเอซอตุนฮัสนะหมายถึงว่าเป็นตัวอย่างที่สามารถจับต้องได้นะครับสามารถที่จะเข้าใจได้วะญาดิลฮุมบิลละตีฮิยะอะห์ซันแล้วก็ถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องโต้เถียงหรือโต้แย้งกัน ก็ไม่ได้หมายความโต้แย้งกันด้วยพละกำลังอ่าหน้าดำคล้ำเครียดนะ หน้าแดงกันเลยนะต้องเอาเอาเป็นเอาตายไม่ใช่ครับบิลละตีฮิยะอาซันด้วยหนทางด้วยด้วยแนวทางที่ดีกว่า ด้วยวิธีการนั่นเองด้วยวิธีการที่ดีกว่าในการที่เรานั้นจะได้ตักเตือนเขาในการที่เรานั้นจะได้แนะนำเขา เพราะแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการที่คนคนหนึ่งเนี่ย จะได้รับทางนำหรือเข้าใจเรื่องราวของศาสนามากน้อยขนาดไหนหรือไม่เข้าใจเลย ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเราครับ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยเพราะอะไรครับอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินอัลลอฮะยะดีมายะชา ท่านนบีเองถูกเตือนด้วยอายะห์นี้นะครับ เจ้าไม่สามารถนำทางคนที่เจ้ารักได้หากแต่อัลลอฮ์เท่านั้นที่จะนำทางคนที่พระองค์ทรงประสงค์ถามว่าลุงนบีเลี้ยงนบีมาดูแลนบีมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แม่เสียชีวิตปู่เสียชีวิตเนี่ยนบีจะไม่รักเหรอนบีรักครับนบีรักมากๆอยากจะให้ลุงเป็นเป็นเป็นมุสลิมสอนกะลิมะแต่ท้ายที่สุดนบีลุงก็ไม่ได้กล่าว ลุงก็ไม่ได้กล่าวแน่นอนฮะนำมาซึ่งความเสียใจกับท่านนบีอัลลอฮ์จึงสำทับเตือนว่าเจ้าไม่สามารถนำทางคนที่เจ้ารักได้หากแต่กรรมสิทธิ์ ในการนำทางให้ฮิดายะห์เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จึงบอกในตอนท้ายอายะห์นี้นะครับว่า อินนะร็อบบะกะฮุวะอาละมุบิมันดัลละอันซะบีลิฮิวะฮุวะอาละมุบิลมุฮตะดีนแท้จริงพระเจ้าของเจ้านั้นทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่หลงทางหลงผิดและรู้ดียิ่งถึงบรรดาผู้ที่ได้รับทางนำนั่นถึงบอกว่าเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เลยครับ เราอยากจะไปด่าวะใครเราอยากจะไปคุยเรื่องราวของศาสนากับใครเราอยากจะให้ใครเขา สนใจขนาดไหนทำหน้าที่ของเราเต็มที่แต่เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปขู่เข็นเขาไปบังคับเขาไป กำหนดกะเกณฑ์ว่าเขาจะต้องเข้าใจเขาจะต้องได้รับทางนำไม่ใช่หน้าที่เรา ไม่ใช่หน้าที่เพราะอะไรตัวอย่างท่านนบีทำมาแล้วนบีเสียใจขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องถูกเตือนนบีอยากจะให้คนที่นบีไปเตือนเนี่ยเป็นมุสลิมถ้าถามว่านบีทำได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าอัลลอฮ์ไม่อนุมัติถึงบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เพราะอะไรครับอินนะกะ ลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินนัลลอฮะยะฮดีมะยะชะแต่ถ้าว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะนำทางผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เพราะฉะนั้นพระองค์รู้ดีครับว่าใครคือผู้ที่จะได้รับทางนำหรือคู่ควรเหมาะสมกับการได้รับทางนำส่วนใครที่ หลงทางหลงผิดก็ต้องรับสภาพว่าจะต้องถูกลงโทษแต่ต้องเข้าใจว่าตรงนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ อธรรมกับบ่าวของพระองค์ อัลลอฮ์ให้เลือกก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่พระองค์จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลกดุนยานี้ก่อนจะสร้างวิญญาณขึ้นมาพระองค์รู้ดีว่าสร้างในกอมาเขาจะเป็นมุมิน พระองค์รู้ดีว่าสร้างในขอมาเขาจะเป็นกาเฟรเขาจะเป็นผู้ปฏิเสธพระองค์ก็สร้างมาตามนั้นไม่ได้หมายถึงว่าพระองค์กำหนดกะเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้นแล้วเขามามาเดินตามไม่ใช่นะครับแต่ด้วยกับ ความเป็นพระเจ้าของพระองค์พระองค์รู้ดีอยู่แล้วว่าในกอ สร้างมาแล้วเป็นผู้ศรัทธาในขอสร้างมาแล้วเป็นผู้ปฏิเสธพระองค์ก็ให้ตามนั้นนี่คือความยุติธรรมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับบ่าวของพระองค์เพราะนั้นในวันที่พระองค์สร้างวิญญาณขึ้นมาเนี่ยพระองค์ก็ถามแล้วนะอาลัสตุบิร็อบบิกุมกอลูบะลาทุกดวงแล้วครับ ทุกคนให้คำมั่นสัญญาให้สัตยาบันด้วยซ้ำนะให้บอกว่าฉันเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าไหม ก็กอลูบะละหาไม่ได้ก็คือใช่ยอมรับแต่วันที่เกิดมาในดุนยานี้ด้วยกับสภาพแวดล้อมด้วยกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มีทั้งคนบางส่วนที่เป็นมุมินบางส่วนก็ไปเป็นกาเฟรคนที่เป็นมุมินก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขาเป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเขาส่วนคนที่เป็นผู้ปฏิเสธก็ต้องยอมรับสภาพว่าเขาเลือกที่จะเป็นแบบนั้นเองเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับในการในการดะวะห์ในการเชิญชวนเป็นอีกหนึ่งบุคลิกนะครับที่สำ สำคัญและก็จำเป็นมากๆสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาแต่เราจะต้องรู้วิธีการนั่นเองว่าวันนี้จะไปคุยกับใครเราควรที่จะต้องคุยกับเขาแบบไหนแล้วเราก็จะจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลในเรื่องราวที่เป็นของเราเนี่ยของศาสนาเนี่ยให้ชัดเจนแน่นอนแล้วจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับเขาด้วยจรรยามารยาทที่งดงามเพื่อให้เขานั้นได้เกิดการยอมรับนั่นเองก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา